สวัสดีครับแป้งนวลเล็กนะครับ วันนี้มากินก้อยนำอ้ายเพิ่น พี่เบิ่งดู พี่ โอ้ แดงจึ่งขึ่ง
เดี๋ยวจะ
เป็นตาแซ่บเป็นหยังเนี่ย ซิมมื้อนี้คำก่อนเด้อ
ครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวแป้งช่องเพิ่นเนี่ย บ่าวแป้งนวลเลิกเนาะ น้องใหม่ในวงการยูทูบครับผม
ครับ
ก็ช่วงนี้ก็ไปทางป่าทางเขาหลาย บ่ค่อยได้มาเฮ็ดแนวกินสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะ แล้วก็มีมื้อนี้มีบ่าวน้อยนั่นละผู้จัดแจงเนาะ ของอยู่ของกินนะ ของอยู่ของอยากนะ
ใคร
นี่
นี่มีซอยจุ๊กัน
แซ่บ
ครับผม แล้วก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ มีหยังแหน่กะ นี่แหละ ปันกันกินเนาะ เห็นบ่ล่ะบ่าวน้อย
โย่เอาใส่เลย นี่นี่ โอ้ จานแรก จานแรกเนี่ย
จานแรกไอ้ซาซิมิไทยแลนด์
ซาซิมิไทยแลนด์ เออ
นี่
ก็เนี่ย รอยเลียด รอยเลียด
รอยเลียด
เขาบ่ได้นึ่งนะครับ บ่มีทันมีเวลาเฮ็ด ก็ได้อานิสงส์จากวัดนี่แหละ ไปซื้อมา บ่ได้ไปขอหลวงพ่อดอก ไปซื้อมา
อันนี้ก็ต้มขี้เพี้ย
นี่แหละ นี่แหละ
ต้มขี้เพี้ย ต้มขี้เพี้ย
ลองมาดูมัน
จ้ำกับบาซาบิ คุณน่า บ่ธรรมดาเด้ ต้มขี้เพี้ยกับบาซาบิอ่ะ เคยเห็นบ่
บ่ต้องนี่หรอกครับ ไม้กันศอกกันสั่นคือเขา เอาเฮ้ย ละจับโดนเทื่อๆ นี่แหละ
เอามันแบบออริจินอลเลย
เอาแบบไทบ้านไทบ้านเนี่ย ของกะฮกเด้นะครับ มันบ่ทันได้จัดได้แจงเนาะ กันวันหยุดมื้อแรกก็ต้นเดือนพร้อมกัน มาก็ไปลอยกระทงมาเมื่อคืนครับ กิจกรรมเนาะ เป็นอนุรักษ์วัฒนธรรมเนาะ แล้วก็เป็นการสืบสานประเพณีคนไทยลอยกระทงเนาะ ก็เป็นการขอขมาเจ้าแม่คงคาเนาะ เป็นเฮาได้เฮ็ดสิ่งปฏิกูลของบ่ดีนะครับ ทิ้งลงแม่นอกแม่น้ำเนาะ ก็ไปขอขมาเพิ่น สิ่งอำนวยอวยพรอวยชัยก็สิเข้ามาในชีวิตครับผม ขอให้พี่น้องทางบ้านที่เบิ่งเนาะ แล้วก็ที่ติดตามช่องบ่าวแป้งนอนเลิก นอนเลิก ไม่เว้าผิด ดินนี่ก็ได้ บ่กินเหล้านะ JAN BOY แล้วก็ช่อง JAN BOY พากินครับผม ก็มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาซุ้มกันครับผม โดนๆ ได้หยุดตรงกันเนาะ ก็มื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไอ้เหี้ยแปลงกินก่อนทั้งหมดอ่ะ
สวัสดีครับมื้อนี้พบกับJAN BOY พากินอีกแล้วโอ้ยมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องมึงเด้อเฮ็ดแล้วล่ะบ่าวน้อยไปซื้อมามื้อนึง จัดมา ให้เงินไป200ทอนมา20บาทครับผม ได้หอมได้หยังมาเฮ็ดต้ม3อย่างมื้อนี้
เนี่ยเพิ่งรู้
นี่ นี่แหละควันออก โอ้ย หมดละ หมดแล้วครับผม จุแซ่บๆนี่ว่า ผักกับก็มีใบหูซอกหูเสียอะไรได้มาแต่หลังห้องครับนี่ กับใบอิหยังคนโคราชเพิ่นเก็บมาให้ยอดดอกมันขมๆกับผมมันล่ำดี นี่จัดน้ำเปล่ามาให้กินเนาะโอ้ดีขนาดเด้บ่าวน้อยเนาะ เอานี่
เนี่ยของก่อน
เดี๋ยวกินให้พี่น้องมึงจะข้ามมันครับ มาแซ่บๆน้ำกัน นี่แหละ ใส่ละโอ้ย แจกพวกเราครับ นี่แหละเดี๋ยว นำก้อยละเลียดแล้วกัน นี่แหละให้พี่น้องมึง
เอาจาวลงน้ำไว้
เดี๋ยวทาข้าวเหนียวกันเบาแป้งมาซื้ออยู่เอาลาพี่แล้วเนาะแล้วครับผมสำนีแหละครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบนึงเนาะ
สวัสดีครับผม
นี่ก็บ่าวน้อยครับผมวันนี้ก็วันหยุดเพิ่น
วันนี้จะพามากิน ซอยจุ
มีหยังเนี่ยเจียวขมบ่
แก้วขี่ครับ
เจียวขี้เพี้ยเนาะ
ขี่เพี้ยล้วน
ก็ตัวนี้ก็ก้อยร้อยเลือดเพิ่น ต้มครับผมแซ่บๆครับ แล้วก็นี่ ซาชิมิเพิ่นว่า
ๆบาซาบิ
เพิ่นฮอดวาซาบิมา ไหนจำวาซาบิให้เบิ่งดู
ว่า แม่นป่ะ
แม่นแม่นแม่น
ลองนะ
ครับผม เอาเด้อ เป็นไงเอาอีหลีน่ะ เอาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเนาะนี่ก็มีผักมีหยัง กินไปครับผมตามภาษา
ลูกด้วนลูกด้วน
บ่าวโรงงานไกลบ้าน
แม่นกระเทียมโทนเลย
เทียมทวนทาข้าวเหนียวน้องไปซื้ออยู่ครับนี่
เอาลงไปเลย
เดี๋ยวผมก็สิกินทาแล้วล่ะเอ้าสำนีครับผม
เป็นหัวเลยเป็นหัวเลยนี่
กินให้พี่น้องเบิ่งสำนีละ